เนี่ยเหมือนกูเป็นลูกน้องเขาอะโดนกดอะแบบเหมือนแกขายฝันเขาแบบว่า
<laughs> มันโดนกดตรงไหนวะ
จะไปพูดอะไรก็พูดไปเถอะเล่นยาดมเคก็พูดไปเถอะคนแม่งหลอน
ห้าแสนมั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 นเวอร์เกินเว้ย
โอ้ยใครจะไปบ้าบ้าบอๆทำงานอะไรได้ห้าแสนบ้าเปล่าคนเตือนอย่างเยอะอายขายขี้หน้าเขาชิบหายก็จะทำอะไรก็เชิญ
ไอ้เหี้ยมันมัน ไอ้เหี้ย ไหนมึงไหนมึงดูใน TikTok ไหนกูดูดิมึงส่งมาให้พี่ดูดิ ไหนอะ
ผมอยู่กับผู้ใหญ่มาสังคมผู้ใหญ่ผมแบบ ทำอะไรก็ต้องให้แบบถูกใจคนอื่นอะแบบ เชื่อแบบบางทีเขาแบบกดเราอีกเขาเป็นผู้ใหญ่
อันนี้เหรอ
เด็กคุณเข้าใจปะ ส่วนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดีกับผมก็มีแต่ผู้ใหญ่กดผมก็มีผู้ใหญ่กดเด็กก็มี ผมเล่าให้ฟังเนาะ
เลื่อนชนเผ่า
เพิ่งได้กลับมาอุดรผมก็ขอ
ได้เดี๋ยวจะเข้าไปเนี่ยยังไม่ให้เขาปรับภาพอะไรเลยพี่แบทอะ
สบายเพิ่งได้ โอเคครับเพื่อนรักนะเว้ยเดี๋ยวกูกลับไปกูออกมาจากบ้านพี่คิงแล้วกูกลับกูกลับมาอุดรแล้ว เออ ใช่กูรู้สึกว่าอยู่นั่นกูแบบว่าไอ้เชี่ยเหมือนกูเป็นลูกน้องเขาอะโดนกดอะแบบเหมือนแกขายฝันเขาแบบว่าบอกจะเอากูไปทำคลิปด้วยตั้งแต่แรกแล้วกูอยู่เป็นจนสามเดือนสี่เดือนแล้วอะไม่ยอมกูไปออกด้วยสักคลิปเลยกูก็ไม่ได้เงินกูก็ไม่รวยสักทีเลย
<laughs> มันโดนกดตรงไหนวะ
ตอนนี้ไม่ได้ stream
<laughs>
ตอนนี้ไม่ได้ stream
โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันกลับแล้ว มันเป็นลูกน้องคนยังไงวะเขาเวลาไปไหนไปเที่ยวไปอะไรก็ไปแบบเวลาไปตี้มันก็ไปนะคิงก็ให้มันไปไปด้วยกันนะ ไปปกติเลย น้อยคนนะที่แบบได้ไปอย่างนั้นอะบอกให้
Sound resumed.
ว่าไงครับเพื่อน
ทำอะไรอยู่
นี่ไงเพิ่งเข้าเมืองมาเนี่ยเด็กแม่งลำอะไรเนี่ย ว่าจะจ้างจี
อ๋อ
ทู มากูอยากจ้าง จี ทู มา <laughs> ออกออกเนี่ยในบ้านกูเนี่ย เด็กของไง ไม่กี่บาทด้วย น้องมันร้อง
เห็นมึงส่งมาตัวตัวตัวของยังเจใช่ปะ
เออ
หลอนมันมั่วไปหมดแล้ว จริงก็อย่างที่กูบอกมึงอะไรว่ากูไม่ได้ไม่ได้อยากทำร้ายเด็กหรือว่าอะไร กูถ้ากูพูดหรือว่าอะไรนะมันเอาจริงตัวกูตัวกูตัวกูโคตรหวังดีกับมันเลยนะ
อืม
กูก็งงเหมือนกันว่า มันมันเป็นเป็นบ้าเป็นบออะไรหลอนไปมั่วไปหมดแล้ว
เสียงแม่งแม่งกูเห็นมันตั้งแต่ในคลิปอันนั้นแหละไอ้เหี้ย เนี่ยอย่างพี่เอกพูดจริงนะ ที่พี่เอกมันอะ
น้องอ่ะมันอยากให้ผมอ่ะ คลิป อยากให้ด่าก็แต่ผมไม่ได้เล่นด้วยไง ผมพยายามเงียบเพราะว่า โอ้ทุกอย่างมันมีแชทหมดทุกอย่างในการพูดคุยหรือว่าอะไร กับน้องมันอ่ะมันมีแชทหมดทุกอย่าง แต่ผมไม่ได้ออกไปหรือว่าไม่ได้พูดมันก็ก็เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆแหละต้องการให้ผมแบบออกไปพูดอะไร
เอ้ยทำไมเรียกไอ้เลยวะไอ้สัตว์งงเลย อย่างที่พี่เอกบอกอ่ะอันนี้อันนี้จริงนะเราแบบเหมือนมันต้องการอะไรจากจากเราวะ พี่ตอนลองไว้ไปดูเวทดิใช่ไหมอ่ะเวทเวทมันมันแข็งอยู่แล้วครับ JAK มันแข็งอยู่แล้วมันมันแข็งอยู่แล้ว
ดูเถอะ มันมันด่ากูมันยังทักมาหากูว่า อย่าลืมทำคลิปนะโอ้ย
เขาไม่อะเขาเขาไม่เขาอยากให้มึงทำคลิปด่าน้องมันวะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเหมือนกัน จะไปพูดอะไรก็พูดไปเถอะพูด เล่นยาดมเคเฮียอะไรมันก็พูดไปเถอะคนแม่งหลอนไม่รู้จะทำอะไรเราได้มันก็ อย่างนี้แหละ
แต่คลิปน้องมันอันนั้นน่ากลัวจริงนะไอ้ที่มันเป็นกระแสอะไอ้ที่มันอะไรอะกินอันนั้นโชว์อะตบเม็ดอะ อันนั้นแบบโหยหนักเลยอะ ไอ้เหี้ยมันมันห้าแสนมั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 นเวอร์เกินเว้ย
โอ้ยใครจะไป
ไอ้เหี้ยมันมัน
บ้าๆบอๆทำงานอะไรได้ห้าแสนบ้าเปล่า
ไอ้เหี้ย ไม่มีหรอก
กูกูถึงบอกไงว่ากูมีแชททุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการสอนเรื่องการวางตัว
อืม
โอ้สารพัด กูไม่อยากทำเพราะกูอายเขาด้วย กูไอ้คนเตือนเป็นยี่สิบคน ไม่เชื่อ อยากท้าทายอยากลองปรับเปลี่ยนเด็กคนหนึ่ง
ก็ อืมแต่
กูไม่กล้าทำเพราะว่าเรื่องนี้แหละ
แต่กูกูกูก็พลาดด้วยแหละที่กูแบบว่าคิดแบบว่าอยากเอาน้องมันมาทำงานแต่แรกไง
คนเตือนอย่างเยอะอายขายขี้หน้าเขาชิบหายกูไอ้เหี้ย
ไอ้ที่คนคนจะมากระทืบกระทืบน้องมันที่พัทยา
โอ้ย
อันนั้นจริงนะเพื่อนไอ้อันนั้นนะเพื่อนผมไปออกหน้าให้ด้วยนะต้องแบบ
อยากให้กูเล่าเลย
จริงๆนะ
กูเล่าเลยกูขี้เกียจเล่าช่างมันเถอะเอาเป็นว่าต่อให้มันจะไปโพสต์ว่ามึงกับกูทำเหี้ยอะไรหรือว่าตัวกูทำเหี้ยอะไรก็ <laughs> เอามันเถอะโพสต์ไปเลย คนหลอนยา
ก็ดูเอาเพื่อนที่ทำกันมากับมันเหมือนกันกี่คนที่เหลือแค่พวกหลอกแดกหวังผลประโยชน์จากมัน
คือเอาจริงมาตั้งแต่วันแรกอะวิ่งเขามายิงที่บ้านอะ วิ่งขึ้นร้องวิ่งร้องขึ้นมา ให้ช่วย
อืมอันอันเนี้ยเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
กูนี่ต้องโทรไปคุยโทรไปเคลียร์แล้วเจอรุ่นใหญ่ด้วยเจอรุ่นใหญ่ที่สุดในพัทยาเลยที่สุดในภาคตะวันออกเลย โอ้พาไปเคลียร์ พาไปขอโทษ แต่วันแรกยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะเอาจริงๆเราจะบอกให้นะว่า ตัวเจอะยังไม่ได้เข้าครอบครัวพวกผมนะ อยากมีแชทบอกหมดเลยว่าว่า พี่ต้องพิสูจน์ให้พี่พี่ต้องให้เราพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่กูก็กูก็เคยบอกว่าเวลาจะคุยกับผู้ใหญ่อะไรอะคิดดีๆก่อนพูด
โอ้ผมมีแต่ เออนั่นแหละถ้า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 ให้ดูแชทมันมีทุกอย่างเลย อยากให้น้องมาได้ดีจริงๆตอนแรก พยายามพาไปเชื่อมกับโอม ให้ไปทำเพลงด้วย
อืม กับพวกน้องน้องโอมอะสลันอะ
เออก็ น้องมันก็จริงๆน้องมันก็ไม่ได้นี่หรอกแต่น้องมันก็เออเห็นว่า เจมันน่าจะปรับเปลี่ยนตัวได้อะไรเงี้ยก็
โอ้น้อยนะไอ้เหี้ยทุกคนแบบมีโอกาสแบบเนี้ยโคตรน้อยเลยเอาบอกตรงๆเอาเอาเอาถามดิว่าจริงไหม จริงนะ ผมบอกเลย
แล้วน้องก็มีเงินเดือนนะน้องมีเงินเดือนน้องมีเงินเดือน มีเงินเดือนจากตัว gta แต่ว่าน้องไม่เอาไม่ทำไม่ทำต่อเพราะว่าไม่ใช่แนวทาง ไม่ใช่แนวทางของน้องน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วก็คนดูน้อยด้วย จริงไม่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 มีใครกล้าจ้างน้องมาขนาดนั้นหรอกคนดูน้อยมาก แล้วทำงานเดือนหนึ่ง stream อยู่ไม่กี่วัน เอาจริงผมแทบจะไม่ได้ทะเลาะกับน้องเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า มัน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 คือเรื่องเกิดที่น้องไม่ได้ออกคลิปเนี่ยแหละแต่มันมีเหตุและผลของมัน ว่าทำไมถึงไม่ออกคลิป เพราะว่าเข้ากับคนที่บ้านไม่ได้ เพราะว่ามีปัญหา เรื่องที่มันเคยออกสื่อไปหลายๆปัจจัย นี่คือความเป็นจริงทั้งหมด ทุกอย่างมีแชทหมดจริงๆผมทำคลิปไปแล้วด้วยนะคลิปห้าสิบนาทีเลยแต่ว่า ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ลงทำเสร็จแล้วด้วยทุกอย่างเสร็จหมดแล้วด้วย แต่ว่าคิดอยู่คิดคิดอยู่ว่าควรจะลงดีไหม ทำเสร็จหมดแล้วด้วยเสร็จมานานแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไม่อยากลงเพราะว่าผมไม่อยากไปทำลายอนาคตน้องมัน แต่เด้งเต็มอะตอนเนี้ย ประมาณนั้นแหละคนดูก็ไม่ต้องไม่ต้องมันมันมันไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องทักมาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวน้องมันก็น่าจะโพสต์ไปเรื่อยอะเดี๋ยวน่าจะไปมั่วไปซั่วไปตะไปนั่นแล้วก็
อืม
เอาเลยเพราะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว จะจะทำอะไรก็เชิญ
เออแต่คนคอมเมนต์แม่งด่าเยอะทุกอะไรอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวก็มาอีกเพราะผมผมคุยกับตาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวจะมาเรื่อยเดี๋ยวเรื่องโม้ไปเรื่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวไปมั่วไปหมดคอยดู พูดไม่เป็น ไปมั่วไปหมดอะ
ใจเย็นไม่ต้องไปนี่หรอกครับคนดูปล่อยไปเลยปล่อยไปเถอะครับ ผมว่าปล่อยไปเถอะ
ให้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 ตามที่คุยเลย ตามที่คุยกันไว้เพราะว่าเอาจริงๆอะด้วยตัวตัวเจอะผมไม่ได้รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัวเลยนะไม่รู้จักไม่เคยรู้จักเลย
อืม
เริ่มต้นมันคือมันคือจากมาลีที่อยากปั้นเด็กคนหนึ่ง แล้วตาเป็นคนคุยกับคนไม่เป็น อ่ะก็ ผมก็เลยคุย แล้วซึ่งผมก็เห็นในศักยภาพในตัวมันมันก็ ก็มันก็มันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ที่คิดว่าไปไกลอ่ะอ่ะ
ตอนแรกอ่ะ
ก็เลยคุยกัน
อ่าตอนแรกทรงมันเหมือนมันมันรู้เรื่องนะมันคุยแบบกับผู้ใหญ่แบบรู้เรื่องแต่ไปมาปุ๊บแบบ
ก็เลยคุยกัน
มันเหมือนไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุยดีๆนะวางตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผมพยายามสอนถ้าถ้าถ้าผมเอาแชทให้ดูผมพยายามสอน โอ้ยเยอะมากแล้วสอนแบบดีมากผมไม่เคยสอนน้องผม ขนาดนี้เลยเอาจริงก็ไม่ได้โกรธน้องมันนะก็ก็ยังเป็นยังเป็นห่วงน้องมันอยู่พูดตรงต่อให้น้องมันจะไปโพสต์อะไรหรือว่าอะไรก็ก็ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ถือสากับคนที่ที่แบบเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วอะผมผมผมไม่ได้ถือสาอยู่แล้วประมาณนั้น ก็แค่ไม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 ่ต้องทักหาผมแล้ว ก็เดี๋ยวมันน่าจะน้องจะมีอะไรอีกก็ให้น้องพูดไปเลยในอันนี้คือในมุมของผม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
มาแล้วครับอยู่ไหนครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวเล่นเกมก่อนครับ
โอเคเพื่อน
พี่ตอนได้ยินไหม
<laughs>
พูดหน่อยพูดใหม่หน่อยไม่ได้ยิน
อยู่ไหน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 
แลนด์มาร์ค
โอ้มาไม่โทรหาไม่อะไรเลยถ้าไม่ไม่โทรหาเราน่าจะไม่
อ้าว
เข้าใจละ
อะไรอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออใจเย็นคนดูเหมือนที่พี่เอกบอกอะ
ครับอยู่ไหน
เอ้ยข้างมาลีฮะยิงเหรอเอ้ยขอบคุณครับลุงแม็คขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
คุยตอนอยู่ไหน
กำลังไปกำลังไปแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเจอกันแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเฮียแม่งด่าเพื่อนผมแม่งแบบ ผมฉุนเลยตอนเนี้ย มันโพสต์แบบมั่วซั่วแล้วก็ลบอะโพสต์แล้วลบโพสต์แล้วลบโพสต์อะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยผมแบบผมฉุนชิบหายเลยไอ้เหี้ยมันมันต้องการอะไรจากจากเพื่อนผมวะ ล่าสุดเห็นน้องมันไปกับพวกฝรั่งอ่ะโอ้ยไม่มีหรอกไอ้เหี้ยห้าหกแสนทำงานกันไหนได้ห้าหกแสนเงินนะเว้ยไอ้เหี้ยขนาดตัวผมมันยังไม่ถึงเลยครับ
ตอน พี่ตอน ไปไหนมา
ก็รอเราไง